เมื่อวานนี้ก็มีข่าวเด้ง หัวหน้าฝ่ายจัดการจัดสรรน้ำและบำรุงนะครับหัวหน้าขันชัยแชร์คง ไปมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดนะฮะเรื่องของเอ่อถ้าเป็นเทวดาก่อนถึงจะบอกได้นะฮะ <laughs> ก็เด้งไปนะครับล่าสุดท่านผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า จากกรณีที่ รัฐมนตรีเกษตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ลงไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม แล้วก็เยี่ยมเยียนนะฮะ ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ประชาชนได้รับผลกระทบนะครับสองอำเภอหกตำบลหกชุมชนสี่สิบเจ็ดหมู่บ้านถ้านับเป็นครัวเรือนก็เกือบพันครัวเรือนนะครับแล้วก็นำถุงยังชีพของกรมชลประทาน หนึ่งพัน ชุดมามอบให้กับประชาชนนะครับซึ่งก็ได้มอบที่มัสยิดในพื้นที่ตำบลวังกระแจะและมอบที่ บริเวณลานหน้าสระสีเสียดนะครับหน้าโครงการชลประทานตราดในพื้นที่นะครับหนองเสม็ดแต่ไม่ได้มอบให้เขตเทศบาลเมืองตราดนะครับแม้ว่าคุณสุรศักดิ์ภูติพัฒน์นายกเทศบาลเมืองตราดจะได้รับเชิญไปแต่ก็ ไม่ได้รับของไปมอบคือไม่ได้รับถุงยางชีพนะครับขณะที่นายมัสยิด
อืม
นายพรชัยสุทธิวารีนะครับสทเมืองตราดหัวหน้ากลุ่มพลังหนุ่มบุตรชายของนายบรรลุสุทธิวารีอดีตสสตราดและก็หลานของนายชยันสุทธิวารีลุงของนายพรชัยนะครับอดีตผอ.โครงการชลประทานจังหวัดตราดและอดีตผอ.ชลประทานเขตเก้ากลับได้รับถุงยางชีพของกรมชลประทานไปแจกประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองตราดซึ่งมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองตราดที่เป็นหัวคะแนนของกลุ่มพลังหนุ่มได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวขอบคุณนะคือขอบคุณฝ่ายของฝ่ายค้านแหละฮะทางหัวหน้ากลุ่มพลังหนุ่มนะครับแล้วก็คนอื่นๆนะครับ จากเหตุนี้ก็ทำให้นายกสุรศักดิ์ได้สอบถามไปที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณพีระนะครับที่มีการสรุปปัญหา และสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดตราด เนื่องจากคุณพีระเข้าไปต้อนรับรัฐมนตรีเกษตรและได้รับมอบในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนแต่รองผู้ว่านะครับ เออคือคือนายกเทศมนตรีเนี่ยไปถาม ไปถามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคุณพีระว่าถุงยางชีพเนี่ยทำไม เออไม่ได้ตกมาถึงฝ่ายผมบ้างนะ
อืม
ทำไมตัวนายกเทศมนตรีไม่มีโอกาสได้ไปแจกลูกบ้าน
ครับ
แต่ไปตกอยู่กับสทสทกลุ่ม พลังใหม่พลังหนุ่มโทษฮะสพสทกลุ่มพลังหนุ่มซึ่งเป็นฝ่ายค้านในสภานะในในสมาชิกสภาเทศบาลนะฮะ ทางด้านของนายกสุรศักดิ์ก็ไม่พอใจนะครับ รองผู้ว่า รองผู้ว่าก็ได้แต่บอกว่า เอ่อขอร้องนะครับอย่าร้องเรียนเรื่องนี้ขอให้มันผ่านๆไป
อืม
นะครับ นายก สุรศักดิ์นายกเทศมนตรีก็ไม่ยอมฮะคือการทำแบบเนี้ยผมไม่มีทางคิดไปทางอื่นได้ นี่มันเป็นเรื่อง นี่มันมันไม่น่าจะเอาเรื่องการเมืองนะฮะ มาปนเปื้อนกับเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน
อืม
ประมาณนั้น
ครับ
หากชลประทานตราดหรือใครที่จัดสรรเรื่องนี้ควรจะมอบผ่านนายกนะ ควรจะมอบผ่านนายกเทศมนตรีเมืองตราดแทนที่จะมอบให้กลุ่มสมาชิกฝ่ายค้านแล้วนำไปแจกให้ประชาชนในเขตเทศบาลแทนผู้บริหารและผมเนี่ยไม่เสียเกียรติหรือศักดิ์ศรีในฐานะที่เป็นนายกหรือนะฮะไม่ยอมฮะ ในขณะที่ผอ.โครงการ ชลประทานตราดบอกว่าโครงการชลประทานตราดไม่ทราบเรื่องถุงยางชีพมาก่อนเลยเนื่องจากรัฐมนตรีเอามามอบให้ในพื้นที่แถวมัสยิดนะครับบริเวณสระสีเสียดการจัดพื้นที่ทั้งสองแห่งเป็นเรื่องของอดีตผู้สมัครสสตราดนะครับ พรรคพลังประชารัฐแล้วก็เป็นกลุ่มของเอ่อพรรคพลังหนุ่ม
อืมอืม
นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเรื่องฮะ นายกเทศมนตรีบอกว่าคุณจะมาแจกถุงยางชีพในเขตเมืองเนี่ยแล้วคุณคิดดูนะ หัวหน้าเนี่ยผู้บังคับบัญชาเมืองคือคือผมนายกเทศมนตรีไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืม
ทำไมคุณไม่มาแจกผ่านผม ทำไมคุณไปแจกใครก็ไม่รู้แต่มาแจกในพื้นที่ของเมือง
อ่า
นะอย่างเงี้ยผมยอมไม่ได้ผมก็เสียเกียรติสิเออลูกบ้านจะมองผมเป็นยังไงเออ นายกเทศมนตรีไม่ได้มีส่วนอะไรเลย
มาแต่ไม่ได้เลยเลย
เออเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
เออ
นี่ก็เรื่องวุ่นๆในตราดนะฮะ
เขาก็เลยมองแบบ มีการเมืองปน
ใช่ บ้านเมืองก็มีน้ำท่วมนะฮะและยังมีเรื่องของโอ้โหเมื่อวานก็เด้งหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำนะฮะไปพูดอะไรก็ไม่ทราบนะฮะดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย